สวัสดีค่ะค่ะนี่เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศดีฝนตกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คุณสามีก็ตัดหญ้าเราเริ่มตัดอีกแล้วค่ะ ตรงนี้หญ้ายาวมากๆ นี่ค่ะ Mon amour bonjour
Mon amour bonjour สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่ที่น่ารักสุด
วันนี้เรามีฝน
ๆ มีเพื่อนใหม่
มีเพื่อนไหม
นี่ไง นี่ไงเพื่อน
อ่ะที่นี่ใช่
ดาริ่งจับสิ นี่ค่ะปู
ปู ปู
you take
ปู
คนอะไรกลัวปู ปูตัวแค่เนี้ย
ปูปูปู
เนี่ยค่ะปูอ่ะต่อเดี๋ยวจะจับให้ดู
ดู
เทคนิคในการจับนะคะนี่ เราจับตรงนี้ค่ะ ปูนาค่ะ
ปูนา
เราจะจับตรงนี้นะคะ เขาจะไม่หนีบเรา นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีที่ลูก นี่ค่ะ จับแบบนี้ค่ะ เราเป็นชาวนาแท้ๆ เราจะจับเป็น โอ้ย ขอโทษค่ะ มือไม่ถนัด นี่ค่ะ เราจะต้องจับปูเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะจับตรงนี้ของเขา เขาก็จะไม่หนีบเรา นี่ค่ะ Mon amour ค่ะ นี่ค่ะ ปู เห็นไหมคะ ต้องจับ เอ้ยระวัง <laughs> คุณสามีกลัวปู <laughs> ปูตัวเล็กนิดเดียว โอ้โห เรามีเพื่อนนะ คุณสามีรู้ไหม กุบหนีบแล้ว นี่ไง หนีบแล้วค่ะ เขาก็หนีบ ปุ๊บ
ปุ๊บ
กุบ
ก็คือใจ
<laughs> คุณสามีกลัวปู
เด็ก
Oh my god ไม่ต้องกลัวนี่ค่ะ ไปเลยลงไปในน้ำเลยลูกไป ตุบ ไปแล้ว โอเค enjoy นะคะ <laughs> enjoy ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมเมื่อวานนี้เราก็ทำความสะอาดเนี่ยค่ะหญ้าก็เยอะอย่างนี้ค่ะยาวมากค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดแล้ว นี่ค่ะ เมื่อวานแล้วก็แนวนี้ค่ะ ทั้งหมดเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สะอาดหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาหญ้ามาใส่ต้นไม้เราเนี่ยค่ะ ไปนู่นค่ะยาวเลยค่ะ สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ ทางนู้นก็สะอาดหมดแล้วค่ะ ก็เหลือล็อกนี้เนี่ยตรงนี้เมื่อวานก็ช่วยตรงนี้ละยังไม่เสร็จหญ้ายาวอย่างเงี้ยค่ะนี่ เร็วมาก แค่3 อาทิตย์ค่ะ เร็วมากๆเลยหญ้าอย่างเยอะค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ชมฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ ฝั่งนี้ตัดแล้ว นี่ค่ะ สะอาด เกลี้ยงเกลาเนี่ยค่ะ นี่สะอาดแล้วค่ะ นี่ค่ะซูมให้ดู เนี่ยค่ะ สะอาดแล้วเหลือ เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดเห็นไหมคะ เขียว ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะรก นี่ค่ะ นี่เป็นกองใบไม้ที่เราตัดออกมา นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ช่วยเหลือเขาเสร็จแล้วนี่ค่ะ สะอาดหมด ทุกอย่างเลยนี่ค่ะ แปลงข้าวน้อยของเรา ก็ไม่มีหญ้าแล้วค่ะเพราะหญ้าอยู่นี่ค่ะนี่กองอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังน้อยก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะมองแบบนี้จะเห็นความสะอาดนี่ค่ะ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวทำเสร็จแล้วให้ชมนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โล่งหมดแล้ว ต้นไม้ของเรา รอบขอบต้นกล้วยรอบขอบคะนา สะอาดเสร็จหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เย้ สุดยอดมากมากเลย เก่งมากๆเลยกับคุณสามี นี่ค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะ คุณสามีก็อยู่ที่นู่น มานามูบองชู bye bye ไม่เห็น <laughs> โอเคค่ะกำลังเดินทำให้เสร็จค่ะ เหลือแค่ตรงนั้นเองเนี่ยเสร็จแล้วนี่ค่ะ ข้าวของเราก็นี่ค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะกำลังจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องออกรวงแทบทุกต้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะปลิวไสวฝนตกปรอยๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเรา เห็นไหมคะลม นี่ค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ แล้วก็ฝนตกนิดหน่อยค่ะ โอเค เราก็ช่วยเหลือต้นข้าวของเรา ช่วยเหลือคันนาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ นู่นไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ก็สะอาดเสร็จหมดแล้วนี่ค่ะ เรียบร้อย ชาวสวนค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สะอาดหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ